เรื่องสินสมรสก็ถือเป็นอีกปัญหาหนึ่งที่เกิดการฟ้องร้องกันบ่อยมากไม่ว่าจะเป็นการช่วยสามีผ่อนบ้านและที่ดินในช่วงระหว่างสมรสหรือกรณีว่ามีการไปสร้างบ้านในที่ดินส่วนตัวของสามีสร้างบ้านสร้างเรือนหอสร้างโรงแรมรีสอร์ทเหล่านี้เมื่อเลิกกันแล้วนะฮะหลายฝ่ายยังสงสัยว่าสามารถที่จะฟ้องแบ่งเป็นสินสมรสได้จริงเหรอ ในเรื่องของสามีภรรยานะฮะถือว่าเป็นปัญหาหนักอกหลายคนเลยนะยามรักกันอะไรก็ให้เธออะไรก็ให้คุณแต่เวลาเลิกกันมาอันนี้ก็ของกูอันนี้ก็ของกูฟ้องเหยียดแบ่งกันมั่วเลยฟ้องแย่งกันมั่วเลย ในเรื่องทรัพย์สินเหมือนกันนะฮะว่ากรณีว่ามีการไปซื้อที่ดินนะฮะของสามีซื้อมาแต่ในระหว่างอยู่กินกันเราก็ช่วยส่งผ่อนธนาคารช่วยผ่อนมันเป็นสินสมรสไหมพี่อานนท์หรือกรณีว่าเอาไปซื้อหวยอ่ะซื้อหวยมาก่อนที่จะจดทะเบียนสมรสแต่มาถูกหวยในช่วงจดทะเบียนบอกให้ตกลงมันเป็นสินสมรสไหมหรืออีกกรณีหนึ่งซื้อเรือนหอมานะฮะว่าต้องการที่จะมาอยู่กินร่วมกันฉันสามีภรรยาซื้อมาแล้วก็มาอยู่ด้วยกันจนสุดท้ายเลิกกันฟ้องแบ่งบอกสินสมรสจริงเหรอนะฮะและปัญหาที่หนักที่สุดคือกรณีว่าที่ดินของสามีมรดกนะตอนมาอยู่ก็บอกสร้างเลยลงทุนเลยภรรยาก็ช่วยสร้างบ้านสร้างโรงแรมสร้างรีสอร์ทเหล่านี้เมื่อเลิกกันมาเกิดการฟ้องร้องแย่งกันมาศาลวินิจฉัยในเรื่องนี้น่าปวดหัวมากเลยนะฮะ ในเรื่องของการจดทะเบียนสมรสเบื้องต้นเราก็ต้องเข้าใจก่อนว่า ตามกฎหมายนี้การจดทะเบียนสมรสต้องเป็นกรณีจดทะเบียนที่ว่าการอำเภอเท่านั้นหรือไปจดที่สำนักงานทะเบียนเขตจึงจะถือว่าเป็นการสมรสตามกฎหมายนี้นะฮะต้องมีการจดทะเบียนส่วนการที่อยู่กินร่วมกันโดยไม่จดทะเบียนตรงนี้จะไม่ถือว่าเป็นการสมรสหรืออยู่กินเป็นสามีภรรยานะตามกฎหมายต้องถือว่าถือเอาการจดทะเบียนสมรสเท่านั้น ทีนี้เมื่อเกิดการจดทะเบียนสมรสแล้วสินส่วนตัวกฎหมายก็มีการวางหลักไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งนั่นคือเป็นทรัพย์ที่คู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีอยู่ก่อนสมรสเขาเรียกสินส่วนตัวนะฮะหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้มาในระหว่างสมรสโดยมรดกหรือการยกให้โดยเสน่หาตรงนี้ก็ต้องถือว่าเป็นสินส่วนตัว ส่วนสินสมรสนะกฎหมายก็มีการกำหนดไว้ในมาตราหนึ่งสี่เจ็ดสี่นะสินสมรสได้แก่ ทรัพย์สินที่คู่สมรสได้มาระหว่างสมรสนะสองก็คือที่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดได้มาในระหว่างสมรสโดยพินัยกรรมหรือการยกให้โดยเสน่หาเมื่อพินัยกรรมหรือหนังสือยกให้ระบุว่าเป็นสินสมรสแต่วรรคท้ายนี่สินะ ถ้ากรณีเป็นที่สงสัยว่าทรัพย์สินอย่างหนึ่งอย่างใดเป็นสินสมรสหรือไม่ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นสินสมรส นั่นคือถ้ากรณีว่าได้มาในระหว่างสมรสแล้วสงสัยว่าเป็นทรัพย์สินส่วนตัวหรือสินสมรสวรรคท้ายกฎหมายให้กำหนดไว้ก่อนว่าให้สันนิษฐานเบื้องต้นเป็นสินสมรสถ้าคุณได้มาหลังจดทะเบียน ทีนี้ถ้ากรณีว่าการยกให้นะยังมีปัญหาหลายคนสงสัยบอกพี่ยกให้ระหว่างสมรสตกลงเป็นสินส่วนตัวหรือสินสมรส การยกให้พี่น้องให้พ่อแม่ให้เหล่านี้นะถ้ากรณีว่าไม่ได้ระบุว่าเป็นสินสมรสมันคือสินส่วนตัวนะฮะให้เงินให้ทองให้บ้านให้รถถ้าไม่ได้ระบอกว่าให้เป็นสินสมรสมันคือสินส่วนตัวนะมันต้องฟิกเลยว่าเป็นสินสมรสมันถึงจะกลายเป็นสินสมรส ทีนี้ปัญหาหนักอกของหลายคนที่สงสัยเข้ามานะว่ากรณีมีการผ่อนบ้านกับธนาคารสามีภรรยาช่วยกันผ่อนทีนี้พอผ่อนหมดมาเลิกกันตรงนี้จะถือเป็นสินสมรสไหมฉันก็ช่วยผ่อนคุณก็ช่วยผ่อน แต่การจดจำนองธนาคารเราต้องเข้าใจนะฮะว่ากรณีซื้อที่ดินมาธนาคารจะให้โอนเป็นชื่อเราเลยเอาเงินสดให้เจ้าของที่ดินนะโอนเป็นชื่อเราแต่ต่อมาจึงจะมีการผ่อนโดยติดจำนองชื่อมันเป็นของเราแล้วแต่ผ่อนจำนองไงนะ ถ้ากรณีนะว่ามีการซื้อมาสามีซื้อมานะเป็นชื่อสามีก่อนและภรรยามาช่วยผ่อน ตรงนี้ศาลวางแนวฎีกาไว้เลยว่ามันคือสินส่วนตัวนะฮะตามแนวฎีกาที่ สามเก้าสี่สามทับสองห้าหกหนึ่ง ที่ดินได้มาก่อนที่จะจดทะเบียนสมรสและก็หลังจากนั้นสามีภรรยาจึงมีการช่วยกันผ่อนหนี้จำนองเรื่อยมานะฮะตรงนี้ศาลมองว่าถือว่าเป็นทรัพย์ที่มีอยู่ก่อนสมรสถ้ากรณีคุณช่วยชำระหนี้ก็เป็นการจ่ายหนี้ช่วยแค่นั้นแต่ทรัพย์สินคือมันได้มาก่อน นึกภาพออกไหมคือซื้อมาปั๊บไปซื้อกับเจ้าของที่ดินธนาคารตกลงปล่อยกู้ปั๊บจ่ายให้เจ้าของที่ดินโอนปึ้งมาเป็นชื่อของคนซื้อนะทีนี้ก็ผ่อนจ่ายหนี้แค่นั้น ศาลจึงมองว่าทรัพย์ตรงนี้มันได้มาก่อนจดทะเบียนสมรสถึงคุณจะช่วยกันผ่อนก็ช่างตรงนี้เป็นสินส่วนตัวทันที ทีนี้กรณีว่ามีการซื้อเรือนหอเหมือนกันนะซื้อเรือนหอมาฝ่ายชายซื้อมาตั้งใจจะมาอยู่กินร่วมกันต่อมามีการอยู่อาศัยร่วมกันมาสร้างนู่นเพิ่มนี่เติมนี่ซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าเหล่านี้ กฎหมายสันนิษฐานว่าก็ต้องถือว่าเป็นทรัพย์ที่มีอยู่ก่อนสมรสนะครับเพราะเป็นทรัพย์ที่ได้มาก่อนที่จะจดทะเบียนนะแม้จะอยู่กินร่วมกันหรือประสงค์ใช้เป็นเรือนหอก็ช่างตรงนี้ก็ต้องถือว่าเป็นทรัพย์สินส่วนตัวที่เขามีอยู่ก่อนสมรสตามแนวคำวินิจฉัยศาลฎีกาที่ หกศูนย์สามศูนย์ทับสองห้าสี่เก้า การซื้อหวย การซื้อหวยก็ต้องถือว่าถ้าคุณซื้อมาก่อนจดทะเบียนสมรสแน่นอนละเป็นสินส่วนตัวแต่คุณดันมาถูกเอาช่วงที่จดทะเบียนสมรสตรงนี้มีฎีกาวางไว้ด้วยว่าถือว่าเป็นสินสมรสนะฮะตามแนวฎีกา หนึ่งศูนย์ห้าสามทับสองห้าสามเจ็ด นะฮะซื้อหวยมาก่อนจดทะเบียนต่อมาหลังมาจดทะเบียนปั๊บหวยถึงมาถูกตรงนี้ถือว่าเป็นทรัพย์ที่ได้มาในระหว่างสมรสนะฮะก็ต้องถือว่าต้องแบ่งกัน การสร้างบ้านในที่ส่วนตัวตรงนี้เกิดปัญหาเยอะมากนะฮะยามรักกันเอาที่ฉันไปสร้างเอาที่ฉันไปลงทุนเอาที่ฉันไปสร้างรีสอร์ทร้านอาหารเก็บกิน ตรงนี้นะฮะถ้ากรณีว่าที่ดินดังกล่าวเป็นที่ดินที่เขารับมรดกมาหรือเขาได้มาก่อนที่จะมาจดทะเบียนสมรสกับเรากฎหมายสันนิษฐานว่าเป็นสินส่วนตัวทันทีนะฮะการที่ต่อมาภายหลังนะฮะเรามีการไปสร้างบ้านไปสร้างรีสอร์ทไปสร้างร้านอาหารหรือสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆกฎหมายเขาจะถือว่าทรัพย์สินที่ได้มาภายหลังจากที่จดทะเบียนสมรสคือมาสร้างบ้านขึ้นตรงนี้จะถือเป็นสินสมรสแต่ที่ดินก็คือเป็นสินส่วนตัวของเขานะฮะจะไม่ตกเป็นส่วนควบของฝ่ายที่เป็นเจ้าของที่ดินตรงนี้กฎหมายถือว่าสามารถที่จะแยกออกจากกันได้ชัดเจนที่ดินคือสินส่วนตัวแต่บ้านโรงแรมรีสอร์ทร้านอาหารมันคือสินสมรสมาดูฎีกาชัดๆนะครับเป็นฎีกาที่ สามเก้าสี่สามทับสองห้าหกหนึ่งนะครับการที่ผู้ร้องซื้อที่ดินพิพาทแล้วจดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์เป็นเจ้าของที่ดินพิพาทก่อนที่ผู้ร้องกับจำเลยจะจดทะเบียนสมรสกันย่อมถือได้ว่าที่ดินพิพาทเป็นทรัพย์สินที่ผู้ร้องมีอยู่ก่อนสมรสและเป็นสินส่วนตัวของผู้ร้องตามมาตราหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งวงเล็บหนึ่งส่วนการที่ต่อมาผู้ร้องนำที่ดินพิพาทที่ซื้อได้เป็นกรรมสิทธิ์เป็นเจ้าของไปจดทะเบียนจำนองประกันหนี้เงินกู้ก็เป็นสิทธิที่ผู้ร้องสามารถทำได้และการที่จำเลยที่หนึ่งซึ่งเป็นภรรยาจะร่วมผ่อนชำระมาก็เป็นเพียงการช่วยชำระหนี้เงินกู้ให้แก่ผู้ร้องเท่านั้นกรณียังไม่ถือว่าจำเลยที่หนึ่งเป็นเจ้าของร่วมกับผู้ร้องในที่ดินพิพาทเมื่อผู้ร้องเป็นเจ้าของที่ดินพิพาทอันเป็นสินส่วนตัวผู้ร้องจึงมีสิทธิ์ยื่นคำร้องขอให้ปล่อยทรัพย์ที่ยึดไว้คือที่ดินพิพาทได้ตามมาตราสองแปดแปดประกอบพรบจัดตั้งศาลแรงงาน บ้านพิพาทบนที่ดินบ้านพิพาทเป็นบ้านตึกสองชั้นที่ก่อสร้างขึ้นใหม่แทนบ้านหลังเดิมที่เป็นบ้านตึกชั้นเดียว แต่ยังคงใช้บ้านเลขที่ตามเดิมและด้วยเงินที่ได้มาในระหว่างสมรสของผู้ร้องกับจำเลยที่หนึ่งและผู้ร้องกับจำเลยที่หนึ่งใช้บ้านหลังดังกล่าวเป็นที่อยู่อาศัยร่วมกันพฤติการแสดงให้เห็นว่าบ้านพิพาทก่อสร้างขึ้นโดยได้รับความยินยอมและอยู่ในความรู้เห็นของผู้ร้องซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินที่ดินพิพาทอันถือได้ว่าเป็นข้อยกเว้นกรณีผู้มีสิทธิ์ในที่ดินของผู้อื่น ใช้สิทธิ์ปลูกสร้างไว้บนที่ดินนั้นตามมาตราหนึ่งสี่หกของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์และไม่ถือว่าบ้านพิพาทเป็นทรัพย์สินส่วนควบที่ดินอันตกเป็นกรรมสิทธิ์ของผู้ร้องแต่เพียงผู้เดียวตามมาตราหนึ่งสี่สี่หากแต่บ้านพิพาทเป็นสินสมรสไม่ใช่สินส่วนตัวจึงยังคงเป็นกรรมสิทธิ์ร่วมกันของจำเลยที่หนึ่งกับผู้ร้องเมื่อจำเลยที่หนึ่งเป็นเจ้าของร่วมในบ้านพิพาทด้วยผู้ร้องจึงไม่มีสิทธิ์ร้องขอให้ปล่อยทรัพย์ที่ยึดเห็นไหมถือได้ว่าถ้ากรณีว่าที่ดินเอามาสร้างบ้านนะฮะที่ดินเป็นสินส่วนตัวแต่บ้านที่มาสร้างภายหลังเหล่านี้จะถือว่าเป็นสินสมรสที่คุณหามาได้ด้วยกัน เว้นแต่ว่านำสืบได้ว่าบ้านที่สร้างเกิดจากเงินเก็บเงินที่หามาได้แต่เพียงฝ่ายเดียวไม่เกี่ยวกับทางอีกฝ่ายหนึ่งที่มาช่วยหรือให้การส่งเสริมเหล่านี้นะฮะจึงจะพิสูจน์ได้ว่าเป็นสินส่วนตัวทั้งหมด <coughs> แต่ยังไงซะการที่ไม่อยากทะเลาะกัน ในระหว่างอยู่กินกันคุณก็ทำสัญญาระหว่างสมรสไปเลยอันนี้ของฉันอันนี้ของคุณอันนั้นยกให้คุณอันนี้ยกให้ฉันตามมาตราหนึ่งสี่หกเก้าหรือกรณีจะแยกกันก็ทำเป็นสัญญาแบ่งสินสมรสไปเลยตามมาตราหนึ่งห้าสามสามนะว่าตกลงเป็นกันแบบไหนยังไงถ้าเขียนเป็นสัญญาซะตรงนี้จะไม่เกิดปัญหาทะเลาะกันภายหลังแน่นอน